ล้อครับ เป็นหลอด LED แต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะ กระแสเป็น เอ ซี ยังไม่ได้แปลงเป็น DC มาติดดูนะครับ สูง สูงติดต่ำไม่ติดนะครับ เพราะต่ำติดนะ ต่ำติดแค่นี้เองเสียนะครับ เป็น เอ ซี แต่ก็นิ่งดีนะ แต่ก็ยังถ้าถ่ายในกล้องก็ยังมีคลื่นอยู่ นี่ไฟต่ำ ไฟสูง เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นแปลงนะครับ เป็น DC ของ Philips แท้ มี คิว อาร์ Code อันนี้ยังเป็น เอ ซี อยู่ ปิดก็เปิดสวิตช์ก็ไม่ติดนะ อันนี้หลอดเดิมที่ลูกค้าใส่มานะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร ใครรู้ยี่ห้ออะไรบอกหน่อย ไฟต่ำขาดนะครับ เป็น เอ ซี น่าจะเป็นทั้ง เอ ซี แล้วก็ DC หรือเปล่า ครับ ก็เปลี่ยนเป็น Philips แท้ มี คิว อาร์ Code ครับข้างในจะเป็นแบบนี้นะ ครับ มีนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ Philips มีหลายอย่างนะ Philips ที่ไม่มี คิว อาร์ Code ก็ใช้ได้แจ่มเหมือนกันแต่กินกระแสกว่าแล้วก็ไม่ทนครับมีอยู่รุ่นหนึ่งนะ มีตัวหนังสือมีอะไร กล่องกล่องก็เหมือนกันหมดนะ แต่ไม่มี คิว อาร์ Code นะ ไม่ทนนะครับ ขาดหมดครับ ถ้าแปลงเป็น DC นี้ตัดตัดเส้นสีเหลืองนะครับ ตัดเส้นสีเหลือง ตัดให้ขาดเลย แล้วก็โยงไฟจากไฟบริการ Honda เป็นสีดำนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ไฟกระแสตรง DC สิบสอง โวลต์มันจะมาโผล่ที่สีดำ เอาจากเกียร์ก็ได้ครับ จากเบรกก็ได้ ที่มันไปบริการเข้าตูดไฟเกียร์นะ สีดำมาโยงมา ตัดให้ขาดแล้วก็มาต่อกับเส้นนี้นะ ตัดให้ขาดก่อน ตัดเลยนะครับ ตัดให้ยาวๆหน่อย ครับตัดให้ขาดแบบนี้นะเนี่ยตัดให้ขาดเดี๋ยวเอาไฟบริการเข้านี่ ครับ ไฟบริการใช้จากหลอด ไฟเกียร์นะครับเส้นสีดำนี่คือเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟสิบสองโวลต์จะวิ่งมานี่นะ ก็มาตัดต่อตรงนี้นะครับ ต่อเข้าไปแล้วเส้นสีเหลืองนี่นะครับ ต่อสายเรียบร้อยเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เส้นที่ต่อเข้าไปที่สวิตช์นี่ต่อแยกใกล้ๆนะครับเอาไฟบริการใกล้ๆตรงนี้เส้นสีดำเปิดสวิตช์แล้วน่าจะติดเลยนะครับติดเลยนะครับเพราะว่า ลูกค้าประหยัดยังไม่เปลี่ยนสวิตช์ที่ปิดเปิดได้เอาสามสเต็ปมาเสียบก็ใช้ได้เลยเปลี่ยนทีหลัง อันนี้เป็นไฟต่ำนะครับไฟสูง ต่ำครับสูงครับ ครับเปิดไฟเลี้ยวหลอดแท้มันจะไม่กินกระแสนะเนี่ย เปิดสวิตช์ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนสามสเต็ปนะครับ สตาร์ทก็ไม่ได้กินกระแสนะไม่กินกระแส แล้วก็ไม่มีเส้น ไม่มีเส้น ที่กล้องถ่ายได้นะครับก็ไฟเรียบดี เรียบร้อยครับ